ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการร้องและการประเมินงานดนตรี การร้องและการประเมินงานดนตรีแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันได้แก่ การประเมินงานดนตรีนั่นเอง แล้วก็เทคนิคการร้องและเทคนิคการบรรเลง อันนี้จะรวมอยู่ด้วยหัวข้อเดียวกัน โดยเทคนิคการร้องและการบรรเลงเนี่ย จะแยกออกไปได้อีก ทอนเป็นส่วนของส่วนการร้องต่างหากและส่วนการบรรเลงต่างหาก เทคนิคการบรรเลง ดนตรีนะครับ ก็จะมีการแบ่งเป็นเทคนิค ด้วยกันอยู่2ประเภทก็คือ การบรรเลงในประเภทรูปแบบ บรรเลงเดี่ยว และบรรเลงแบบวง หรือบรรเลงเป็นหมู่นั่นเอง การบรรเลงเดี่ยวได้แก่อะไร อย่างเช่น งานทางดนตรีไทยที่มีการประชันระนาดประชันซอประชันอะไรกันที่ประชันกันเดี่ยวๆแต่ละคน หรือ การบรรเลงเดี่ยวเปียโนเดี่ยวกีตาร์เดี่ยวไวโอลิน เดี่ยวฟลุตเดี่ยวเครื่องเป่าแซกโซโฟนอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เหมือนเป็นการโชว์ศักยภาพหรือ ฝีมือของคนคนเดียวเพื่อว่าสะกดคนดูเนี่ยอยู่ไหมมีกลิ่นพอไหม ส่วนการบรรเลงแบบที่ว่าเป็นรูปแบบ ลักษณะแบบวงหรือการบรรเลงเป็นหมู่ ก็จะอาศัยอยู่ของเรื่อง ทีมเวิร์คของวง การแม่นยำในการ อ่านโน้ตหรือ ลักษณะของ เขาเรียกว่าลักษณะของทฤษฎีดนตรีที่เขากำหนดไว้ในเพลงนั้นที่ผู้ประพันธ์เขาสร้างขึ้นมาว่าแต่ละวงเนี่ยจะมีความพร้อมเพรียงได้มากน้อยแค่ไหนกัน ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น เทคนิคการร้องเพลงเนี่ย จะแบ่งด้วยกันหลักๆอยู่ก็มีอยู่ประมาณ5เทคนิคหลักๆด้วยกันนะครับ ก็1เลยออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน พยัญชนะ คือแบบชัดถ้อยชัดคำ 2นะครับ ผู้ร้องเนี่ยก็ต้องสามารถควบคุมเสียงตนเองให้สอดคล้องเหมาะสมกับ เสียงของดนตรีและวงดนตรีหรือประเภทร้องเดี่ยวที่ตัวเองร้องนั้นอยู่ได้ 3นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลมหายใจ ผู้ร้องเนี่ยต้องสามารถที่ว่าฝึกเข้าขั้นที่ว่าจะ สามารถผ่อนลมหายใจหรือควบคุมลมหายใจเนี่ยให้มันอยู่ในวรรคในท่อน ตอนที่ว่าของเพลงนั้นๆที่กำหนดไว้เพลงช้าเพลงเร็วเพลงเร็วก็ต้องหายใจให้ทันแล้วก็ กักลมเนี่ยให้มันใช้ให้มันพอดีกันเพลงช้าเนี่ยอาจจะต้องมีการเก็บลมแล้วค่อยๆปล่อยลมออก ส่วน อันที่5นะครับอันที่4นะครับอันที่4เนี่ยผู้ร้องเนี่ยอันนี้ก็สำคัญจริงๆสำคัญหมดทุกข้อครับ อันนี้คือ เมื่อมีเทคนิคเหล่านี้แล้ว ข้อที่4เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องอารมณ์ ผู้ร้องเนี่ยจะสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้มากน้อยเท่าไหน มากน้อยแค่ไหนให้กับ ผู้ฟังได้ ยิ่งถ่ายทอดได้มากก็จะยิ่งมีความรู้สึกไพเราะมากขึ้น สุดท้ายนะครับ ผู้ร้องก็ต้องมีคุณสมบัติ คุณสมบัติที่ว่าเรื่องบนเวทีอ่ะเขาเรียกว่าบนเวทีลุกบนเวทีท่า เดินท่ายืนท่า entertain ลุก ทำยังไงการส่งสายตาแก่ผู้ชมการดึงดูด เขาเรียกว่าการดึงดูดอารมณ์คนด้วยกริยาท่าทางหรือลุก ให้มองดูว่าเราอยู่บนเวทีนะเราไม่แบบคนที่เราอยู่ไม่เหมือนคนที่อยู่ข้างล่าง คือแบบว่าต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นจุดเด่นเราเป็นต้องมีจุดดึงดูด จุดนำสายตาและสามารถ เอาคนอยู่ได้ ทั้ง อักขระชัดเจน เสียงการควบคุมน้ำเสียงการผ่อนลมหายใจการควบคุมอารมณ์เพลงและ การควบคุมท่าทางของตัวเองเพื่อที่จะเอาคนอยู่ให้อยู่ หมัดทั้งการแสดงนั้นๆนะครับ ส่วนการประเมินงานดนตรีเนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะแบ่งเป็น3หัวข้อหลักๆด้วยกันที่ว่าการใช้ประเมินก็คือ ความถูกต้องในการบรรเลงในรูปแบบ เดี่ยวหรือวงนั่นเองการประเมินงานดนตรีก็ ส่วนใหญ่จะเป็นคณะกรรมการประเมิน หรือเราเวลาเราไปแข่งประกวดอะไรเขาก็จะมีรูปแบบฟอร์มว่าเขาจะประเมินจากอะไรก็จะมีอยู่อย่างเงี้ย ก็จะหนีไม่พ้น3หัวข้อหลักๆพวกนี้ครับ ความถูกต้องในการบรรเลงการแม่น 2 การแม่นยำในการอ่านโน้ตหรือ ในสเกลของเพลงเพลงนั้น ที่บันไดเสียงของเพลงเพลงนั้นหรือ สัดส่วนของเพลงเพลงนั้นที่ว่า สัดส่วนหรือ skill ของเพลงเพลงนั้นที่ว่ามีความยากง่ายเพียงใด ก็ เรียกง่ายๆก็คือความถูกต้องแม่นยำนั่นเอง 3นะครับ อันนี้ก็คือจุดหลักของวงเลยนะครับก็คือการควบคุมน้ำเสียงของผู้ร้อง และก็การคุม sound ของวง ให้มันอยู่ match กันแล้วแบบฟังออกมาแล้วแบบ ดูแล้วมันมีความลงตัวที่สุด ไม่ใช่ว่า ดนตรีบรรเลงดีแต่นักร้องร้องเพี้ยนก็ไม่ได้นักร้องร้องดีแต่ว่า มือกีตาร์หรือมือเบสมาปุ๊บโอเคเล่นคุณเล่นดีเล่นไปแต่ คุณอาจจะเล่นดังเกินไป หรือว่าคุณอาจจะลืม รีบมาจนลืมแบบจูนสายเพี้ยนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ มันก็จะทำให้แบบว่าการประเมินงานดนตรีเนี้ย เสียไปได้ เสียคะแนนได้ในการที่เราถูกประเมินงานดนตรีหรือการแข่งขันงานดนตรีต่างๆนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ